สมปตติศาลนิมิตศาลพระพุทธองสมุตติศาลนิมิตศสมพระพุทธองค์สมุตติาวิโราหิเมตังเมตังเอะเทหิเมสัพเทียะปเทหิเมตังเมตังกันหาโคตมะเกหิจ่าปาท่าเกหิเมตังเมตังที่ปาท่าเกหิเมเจตุปเทหิเมตังเมตังพระหุปเทหิเมมังมังปาท่โกหิงศีมังมังหุงีที่ปาท่าโกหิงศีมังมังุจตุปโฑหิงศีมังมังหิงศีพระหุปโท สภพสตาสภพปานาสภีูตาจะเกวลาสภพพัทธานิปัสสันตุมาจินจีป,ปะปมะขมามมมอปมนโปมนพุทโอปะปมโนธรรมโอปมะโนสังโฆปมาณวันตานิสิริงสป,ปาณนีอหิวิชิกาสตาปทีวนา,นาพภีสารภูมุสิกากัตเมีรขากตเมปริตาปฏิกรรมันตุโหตานิสุหังนโมพระครวตโตนโมสัตตะนางสัม,มาสัมพุธานางัง กรณียมัาตุกุศลนะยันตังสันตังประทานอภิสมัยจัสโกรโชจะสุูงโชจะสุบวจโชจะสามโมทุอนาติมานีสันตุสโกจัสมุพรโจรปากิจโจจรสันล่างกัุติสันตินเทริโยจนนิปโกจาราข้าโบวเลสวรนั้นโมทุนะจาคุณทางสมาจารีกินจิเยนะวิญโยบริโอปัตวะทนยงสุขินวะเขมิโนตุสัพว์สัตตภาวันตุสุขิตตา Apa lo barangku piraneti menyehatkan, rajin nanti jiwa nyaru senang ketika senja nanya, satu kami?" Saya mata ya yang hutangah, itu saya ikat hutang orang, dia wangi sampai putih, suara sampai wajib. Apa remanang, kita gak sampai lo pesen mana sampai wajib. Apa remanang hutang atau jadi asam barang, area